สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะทุกท่านค่ะวันที่ 4 กันยายน 2567 นะคะทุกคนวันพุธเนาะค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านถ้า FC บ่มักเลยบ่ชอบเลยนะคะก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ถ่ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันกับมีเข่ามีหลุดคือกันพี่น้องแต่ว่าท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะทุกคนใจจะพาทุกคนไปดูวันที่3ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนสำหรับวันที่3นะคะใจให้เด่น7และ4นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวัน3และ8วันนี้หลุดหมดเลยนะคะทุกคนช่วงไหนหลุดพี่น้องเริ่มหลุดแล้วพี่น้องหยุดก่อนเด้อจ้าเด้อค่อยมาตามใหม่นะคะทุกคนมันก็สิมีช่วงเข้าช่วงหลุดพี่น้องเวลาเข้าก็เข้าหนักเวลาหลุดก็หลุดแบบหนักนะคะทุกคนใจให้เด่น7และ4นะคะทุกคนหลุดหมดมา1 6 1 0 1พี่น้องบไก่จ้าเม็ดนะคะทุกคนค่ะเอาช่วงไหนหลุดพี่น้องกะพักผ่อนก่อนหยุดก่อนเด้อค่ะเซาเมื่อยก่อนไปตามหุ่นอื่นก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับลาวสามัคคีนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้จะได้อยู่ที่เลข3และเลข4นะคะทุกท่านส่วนคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดกันทุกวันนะคะทุกคนเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นกันค่ะ3นะคะ31 36 30 39 4นะคะ43 46 41 40นะคะทุกท่านคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะก็คือ3443นะคะพี่น้องคะคู่ตัวเด่นเนาะค่ะคู่ที่ใจชอบ1คู่นะคะวันนี้ใจชอบ3993ถ้าพี่น้องมักน้ำใจพี่น้องก็สามารถตามได้ถ้าบ่มักก็จับคู่ใหม่ได้เลยนะคะทุกคนถ้าชอบตัวเด่นเนาะค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันพุธนะคะอยู่ที่เลข4และเลข9วันพุธไม่มี ไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนสำหรับ 4 กับ 9 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ พี่น้องเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบคู่นะคะ บางวันก็จับให้ครบ บางวันก็ไม่ได้จับให้ครบนะคะ ถ้าตัวเลขหลายตัว เด่นแยกอยู่ที่ 3 และ 4 เด่นประจำวันอยู่ที่ 4 และ 9 เป็น 3 4 3 9 นะคะ 3 4 4 3 จับให้ 3 9 9 3 จับให้นะคะ 4 ค่ะ 4 4 4 9 วันนี้ไม่ได้จับให้ 4 9 9 4 ถ้าชอบก็สามารถเลือกในเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะ ทุกคนตัวเลขหลายตัวพี่น้องจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งนะคะ ทุกคน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 4 กันยายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสุกๆมันๆสุขผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ